อยู่กับปัจจุบัน ธรรมะสอนวิธีฝึกจิตให้สงบ ไม่หวั่นไหว ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน การฝึกฝนจิตใจให้สงบและไม่หวั่นไหว เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา หากแต่การจะเข้าถึงภาวะเช่นนั้นได้นั้น หาใช่เรื่องง่ายดาย หลายครั้งที่จิตใจของเราล่องลอยไปกับอดีตที่ผ่านพ้นไปแล้ว หรือพะวงอยู่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงทำให้เราพลาดการรับรู้ความสุขและความสงบที่ควรจะมีอยู่ในขณะปัจจุบัน ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ชี้หนทางแห่งการฝึกฝนจิตใจให้กลับคืนสู่ปัจจุบันอย่างมีประสิทธิภาพ หลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ล้วนมีรากฐานอันมั่นคงอยู่ในคำสอนเรื่อง อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ซึ่งเป็นไตรลักษณ์ของสรรพสิ่ง การเข้าใจและยอมรับในสัจธรรมเหล่านี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะเมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา การยึดติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ การพยายามทำความเข้าใจและปล่อยวางในสิ่งที่ไม่เที่ยงนี้เอง ที่จะช่วยให้จิตใจของเราเบาลง ไม่แบกรับภาระของอดีตและอนาคตจนเกินกำลัง หากเราจะกล่าวถึงความหมายและที่มาของการฝึกจิตให้สงบไม่หวั่นไหวนั้น เราต้องย้อนกลับไปถึงแก่นแท้ของพุทธศาสนา ที่มุ่งเน้นให้พุทธศาสนิกชนเข้าถึงนิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะแห่งความดับทุกข์อันสูงสุด และหนทางสู่เป้าหมายนั้นก็คือการฝึกสติและปัญญา สติคือการระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ การมีสตินี้เองจะทำให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง เมื่อมีสติเราจะสามารถรับรู้ถึงความคิด ความรู้สึก และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น โดยไม่ปรุงแต่ง ไม่ตัดสิน และไม่ยึดติด หากเราขาดสติ จิตใจก็มักจะกระโดดไปมาระหว่างอดีตและอนาคต ราวกับผีเสื้อที่โบยบินไปมาโดยไม่หยุดนิ่ง ส่งผลให้เกิดความฟุ้งซ่าน ความกังวล และความไม่สงบตามมา การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่ออดีต หรือการละเลยต่ออนาคต แต่หมายถึงการที่เราสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเหมาะสม ในขณะเดียวกันก็ดำรงตนอยู่ในสภาวะปัจจุบันได้อย่างเข้มแข็ง เมื่อเรานึกถึงอดีต ก็ให้นึกถึงบทเรียนที่ได้รับ เพื่อนำมาปรับปรุงตนเองในปัจจุบัน หากเราวิตกกังวลถึงอนาคต ก็ให้นึกถึงการเตรียมพร้อม และการตั้งมั่นในปัจจุบัน เพื่อให้สามารถเผชิญกับสิ่งที่จะมาถึงได้อย่างไม่หวั่นไหว การประยุกต์ใช้หลักธรรมเรื่องการอยู่กับปัจจุบัน สามารถทำได้ในทุกแง่มุมของชีวิตประจำวัน ลองนึกภาพการที่เรากำลังรับประทานอาหาร แทนที่จะก้มหน้าก้มตาอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ลองใช้เวลานั้นสังเกตสีสัน กลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัสของอาหาร การทำเช่นนี้คือการฝึกสติอย่างง่ายๆ ทำให้เราได้รับรู้รสชาติแห่งชีวิตอย่างเต็มที่ แทนที่จะปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่รับรู้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง เมื่อเรากำลังสนทนากับผู้อื่น จงตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดอย่างแท้จริง มองตาเขา แสดงความใส่ใจ และรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง แทนที่จะคิดว่าเราจะตอบโต้อย่างไร หรือนึกถึงเรื่องอื่นไปพร้อมๆกัน การฝึกการฟังอย่างมีสติเช่นนี้ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และลดการเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ ในที่ทำงาน การทำงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความใส่ใจและมีสติ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการฝึกอยู่กับปัจจุบัน แทนที่จะคิดถึงงานที่ค้างอยู่ หรือกังวลกับผลลัพธ์ที่ยังมาไม่ถึง จงจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้า ทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยความตั้งใจ การทำสิ่งต่างๆ ด้วยสติไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ล้วนเป็นการฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้นทีละน้อย เปรียบเสมือนการฝึกกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ จิตใจก็จะยิ่งแข็งแรงและสงบมากขึ้นเท่านั้น ตัวอย่างจริงที่เรามักพบเห็นอยู่เสมอ คือบุคคลที่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิต และยังคงมีจิตใจที่สงบเยือกเย็น แม้จะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามา ยกตัวอย่างเช่น นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันอันดุเดือด เขาต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก ต้องเผชิญกับความกดดันมากมาย แต่ในช่วงเวลาของการแข่งขัน สิ่งสำคัญที่สุดคือการจดจ่ออยู่กับเกมณขณะนั้น ทำในสิ่งที่ฝึกฝนมาอย่างดีที่สุด โดยไม่คิดถึงชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ที่จะตามมา เขาเพียงแค่อยู่กับปัจจุบัน กับลูกบอล กับคู่ต่อสู้ กับกลยุทธ์ที่วางไว้ นั่นคือสภาวะแห่งความเลิศที่เกิดจากการฝึกฝนจิตใจให้สงบและมีสมาธิ อีกตัวอย่างหนึ่ง คือพระสงฆ์ที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายในป่า ท่านมีความสันโดษ ท่านไม่หวั่นไหวต่อกิเลสตัณหาหรือความยึดติดใด ๆ ท่านสามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ ด้วยการฝึกสติภาวนา การเจริญสมาธิ การพิจารณาอริยสัจสี่ทำให้ท่านเห็นแจ้งในทุกสิ่ง และไม่ถูกปรุงแต่งด้วยอารมณ์ที่เกิดขึ้น การใช้ชีวิตของท่านจึงเป็นแบบอย่างที่ชัดเจนของการอยู่กับปัจจุบัน และการค้นพบความสงบที่แท้จริง ข้อคิดและการปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่การอยู่กับปัจจุบันอย่างเป็นรูปธรรมนั้น เราสามารถเริ่มได้ทีละเล็กทีละน้อย เริ่มจากการฝึก การเจริญสติในชีวิตประจำวัน เช่น เมื่อตื่นนอนขึ้นมา แทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์มือถือ ลองใช้เวลาสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าและออกจากร่างกาย รับรู้ถึงการตื่นตัวของร่างกาย สัมผัสถึงพื้นผิวของที่นอน เสียงรอบข้างที่ได้ยิน โดยไม่ตัดสินว่าเป็นเสียงที่ดีหรือไม่ดี เพียงแค่รับรู้ เมื่อเดินจงรับรู้ถึงฝีเท้าที่ก้าวไป สัมผัสถึงการกระทบของฝ่าเท้ากับพื้น ความรู้สึกของกล้ามเนื้อที่เคลื่อนไหว เมื่อหยิบจับสิ่งของจงรับรู้ถึงน้ำหนัก ความรู้สึกของพื้นผิว สีสัน และรูปร่างของสิ่งนั้นๆ การฝึกเหล่านี้คือการนำสติกลับมาสู่กายและใจในขณะปัจจุบัน การฝึกสมาธิก็เป็นอีกเครื่องมือสำคัญในการฝึกจิตให้สงบไม่หวั่นไหว การนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องนาน อาจจะเริ่มเพียง 5-10 นาทีต่อวัน ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ในขณะนั่งสมาธิให้เลือกจุดใดจุดหนึ่งเป็นอารมณ์ เช่น ลมหายใจ หรือความรู้สึกที่ปลายจมูก หากมีสิ่งอื่นเข้ามาแทรก เช่น ความคิดฟุ้งซ่าน หรือความรู้สึกต่างๆ ก็ให้รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วค่อยๆ ปล่อยวางมันไป และนำสติกลับมาที่อารมณ์เดิมอีกครั้ง อย่าตัดสินตัวเองว่าทำผิด หากจิตใจวอกแวก นั่นเป็นเรื่องปกติของจิตใจมนุษย์ สิ่งสำคัญคือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การฝึกการปล่อยวางก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเราตระหนักว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง การยึดติดกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ การฝึกปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้หรือการทอดทิ้ง แต่คือการยอมรับความจริง และการปลดเปลื้องภาระทางใจ เมื่อเราเจอเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ลองพิจารณาว่าสิ่งนี้จะคงอยู่ตลอดไปหรือไม่ อะไรคือผลกระทบที่แท้จริง และเราจะจัดการกับมันได้อย่างไร โดยไม่ให้มันมาทำร้ายจิตใจของเราในระยะยาว ธรรมะ เรื่องการอยู่กับปัจจุบัน สอนให้เราเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง หรือการประสบความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่สภาพจิตใจของเราเอง เมื่อจิตใจสงบ ไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เราจะพบความสุขที่ยั่งยืน การฝึกฝนตนเองให้มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม อยู่เสมอ การยอมรับในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง และการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ภาวะแห่งความสงบ และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านจงตั้งมั่นในการฝึกฝน และค้นพบหนทางแห่งความสงบที่อยู่ในใจของท่านเอง